بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องผู้ฟังรายการ ก็มา เสริมเพิ่ม ในเรื่องของความรู้กันต่อนะครับ ช่วงนี้ก็เน้นในเรื่องของความรู้ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์กับผู้รู้นะครับ และความรู้ในเรื่องที่ถูกต้อง ก็ต้องพยายาม ใฝ่หานะครับ มัวแต่ นอนหลับทับสิบกันอยู่ โอกาสทองมันก็จะหมดไปก็คือ หมดเวลาที่จะ เอาความถูกต้องเข้ามาใส่ตัวให้หมดจากความผิด ให้หมดจากการไม่ได้รับผลบุญที่เป็น ค่าตอบแทนที่ดีจากการกระทำที่ถูกต้องนั่นเองเพราะคนเรานั้น ก็ไม่ได้อยู่ยงคงกระพันนะครับ อยู่ค้างฟ้ายืนยาวนะครับ ยิ่งนานวันก็สังขารยิ่ง ร่วงโรยนะครับ อะไรๆมันก็หย่อนยาน ลาถอยกำลังลงไปนะครับเพราะนั้นในช่วงที่ยังขมีขมันก็ ควรจะ กอบโกยควรจะรีบนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมุสลิมนั้นได้เน้นมาตลอดและนักวิชาการทุกคนก็ ไม่ลดละที่จะย้ำนะครับว่า ต้องปฏิบัติ ในสิ่งที่ดีห่างไกลจากสิ่งที่ตรงข้ามกัน จะได้รับค่าตอบแทนสูงส่งจากพระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับ ในส่วน ของคุณความดีเกี่ยวกับอิสลามนั้น ในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็แน่นอนแหละครับ ท่านได้ถูก ส่งมาท่ามกลาง หมู่ชนที่หลากหลายนะครับ มีทั้งคนที่ ไม่รู้อะไรพอถูกบอกก็เชื่อฟังแล้วก็ตาม มีทั้งคนที่ ดื้อดึงฝ่าฝืนก็ ทำการต่อต้านแล้วก็ อคติตลอดนะครับก็มีสารพัด มีแต่เพียงบางส่วนที่เมื่อแสดงตัวแล้วก็ประกาศเรื่องราวก็จะเชื่อฟังตามนะครับ ในยุคของท่านนะครับก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ท่านมา ทำตามหน้าที่ สอนสั่งนะครับ ว่า ให้ทุกคนนั้นตามหลักการของอิสลามนะครับ ก็มี คนคนหนึ่งนะครับ ได้ สงสัยนะครับ แต่ก่อนที่จะสงสัยก็เป็นปรปักษ์ นะครับ ดังคนคนนั้นนะครับ ชื่อ บะฮซุบนุฮะกีมหรือฮุกัยม อันอบีอันญัดดิฮิอันนะฮูกอละลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฮะกีม บะฮซ เป็นลูกของฮะกีม ได้เล่ามาจากพ่อของเขา จากปู่ของเขานะครับ ว่า อันนะฮู กอละลินนบีปู่ของเขาเคยพูดกับนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าวัลลอฮิยารอซูลัลลอฮ์ สาบานต่อนามของอัลลอฮ์ โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ มาอะตัยตุกะอิลลาบะดะ มาฮะลัฟตุอะดะดะ อะซอบิอีฮาซิฮิอัลลาอาติก ที่ฉันมาวันเนี้ย ซึ่ง ฉันก็มาหลังจากที่เคยได้ สาบานด้วยนามของอัลลอฮ์เป็น10 ครั้งแหละครับเป็น10 ครั้งเท่าจำนวน นิ้วที่อยู่ในมือของฉันก็สองข้างมันก็10ละสาบานเลยปฏิญาณตนเลยว่าจะไม่ไปหามุฮัมมัด เนื่องจากได้ยินมาว่าเป็นผู้ที่สร้างความแตกแยกเป็นผู้ที่ไม่ตามผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ที่งมงายไปเชื่อสิ่งที่ไม่มีตัวตนอย่างนั้นนะครับก็โกรธแล้วก็เคืองแค้นก็สาบานด้วยนามอัลลอฮ์เขานับถืออัลลอฮ์นะครับ จึงมานำมาสาบานอย่าได้เข้าใจว่าคนปฏิเสธศรัทธามุชริกในยุคนั้นไม่ได้เป็นมุสลิมไม่เชื่อในพระเจ้าเชื่อครับแต่ความเชื่อไม่บริสุทธิ์ นับถือทำพิธีกรรมทำอิบาดะห์ไม่สะอาดหมดจดมีภาคีตรงนั้นแหละครับที่เขาไม่ได้เป็นมุสลิม ดังนั้นก็สาบานแล้วก็ว่าจะไม่มาแต่ก็นั่นแหละครับ อดรนทนไม่ไหวในท้ายที่สุด ก็มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ถามท่านนบี ว่า มัลอิสลาม ฟะบิลลซีบะอัสกะบิลฮักสาบานด้วยนามที่ ส่งท่านมา ด้วยความจริงแล้วนะ ส่งมาทำไม ยังสงสัยก็มาถามให้มันหมดข้อสงสัย ส่งมาทำไมมาบะอัสกะบิฮีกอละท่านนบีก็ตอบเลยว่าอัลอิสลาม ส่งมาให้มาสอนอิสลาม ให้มาประกาศเรื่องราวของอิสลาม ให้มาเผยแพร่อิสลาม ก็ลา ปู่ของเขาก็ ซักท่านนบีต่อว่า ว่ามัลอิสลาม อิสลามที่ท่านว่านะมันคืออะไรหรือ กอละนบีก็บอกว่าอัน ตุซัลลิมะคอลบะกะ ก็คือท่านจะต้อง มอบใจของท่าน วะอันตุวัจญิฮะ วัจฮะกะอิลัลลอฮ์มอบใจมอบใบหน้า ท่านเนี่ยไปสู่อัลลอฮ์ แล้วมุสลิมทุกคนเป็นอย่างนั้นไหมเนี่ย ยึดเอาใจของตนเองเป็นใหญ่ทั้งที่เป็นมุสลิมหน้าก็ผินไปทางอื่นไม่ได้หันไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ไม่ตรงกันกับที่นบีตอบปู่ของท่านบะฮ์แล้วล่ะครับ นั่นเป็นมุสลิมก็ต้องอยู่ในอิสลามมอบใจให้อิสลามมอบใจให้อัลลอฮ์มอบ ใบหน้าก็คือทั้งใจและตัวสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่ท่านนบีได้บอกอันตุซัลลิมะกอลบะกะวะอันตุวัจญิฮะวัจฮะกะอิลัลลอฮ์ ประการหนึ่ง วะอันตุซัลลียัสศอลาวาตัลมักตูบะห์ มอบ ใจมอบตัวให้กับอัลลอฮ์ยังไม่พอหลังจากนั้นก็ต้องดำรงการละหมาดฟัรดูให้ครบถ้วนสมบูรณ์ มีไหมครับมุสลิมที่ไม่ละหมาดก็คงจะเยอะอยู่นะครับจนฮุกกลมบอกว่าเอ๊ะถ้าสามีภรรยากันสามีละหมาดภรรยาไม่ละหมาดภรรยาละหมาดสามีไม่ละหมาดนี่จะขาดการเป็นสามีภรรยาไหม เรื่องใหญ่เลยนะครับเพราะว่าฮุกกลมบอกว่าคนไม่ละหมาดนี่เป็นกาเฟร กาเฟรกับมุสลิมนี่แต่งงานกันไม่ได้นะครับ ก็ตกที่นั่งลำบากแล้ว อุลามะบางส่วนบอกว่ากูฟตนี้ไม่ใช่กูฟตโนนเอ้ามันมีกี่กูฟตกันล่ะ กาเฟรที่ไม่ได้อยู่ในอิสลาม นั่นคือกูฟตใหญ่ และกาเฟรหรือกาเฟรเฉพาะกิจเฉพาะเรื่องยังไม่ได้ตกศาสนา อย่างกับอุลามะบางส่วนว่าการไม่ละหมาดนี้ถ้ายอมรับว่าบาปยอมรับว่าเป็นรุกลอิสลามแต่ว่ายังละเลยอยู่อันนี้เป็นกูฟตที่รองลงมาที่ยังไม่ตกศาสนาแต่ว่าเกิดโทษครับ เป็นบาปใหญ่ครับ ยังไม่สิ้นสภาพจากการเป็นสามีภรรยา ก็จะต้องตักเตือนจะต้องบอกว่า ทำละหมาดให้ครบ รักษาศาสนาให้สม่ำเสมอ นะครับอย่าไปชี้ขาดว่าไอ้ไม่ละหมาดเป็นชาวนรกไอ้ไม่ละหมาดต้องตกนรกอย่าเพิ่งชี้ขาดอย่างนั้นนะครับโดยเฉพาะไประบุชื่อคนไม่ละหมาดนะครับนี่เป็นพฤติกรรม คาดโทษของผู้ที่ทิ้งละหมาดนะครับว่า จะตกเป็นผู้ที่โดนลงโทษนะครับถ้าเลิกแล้วหันมาละหมาดครบก็พ้นข้อหานั้นไปนะครับการคาดโทษก็จะไม่โดนนะครับ นั่นก็ส่วนหนึ่ง มอบหัวใจมอบตัวสู่อัลลอฮ์แล้วก็ปฏิบัติละหมาดครบถ้วนวะตุเตียซะกาตัลมัฟรูดะห์ ปฏิบัติซะกาต เป็น ทานที่บังคับเรียกว่าซะกาต รุกลหนึ่งในอิสลามด้วยนะครับ อันนี้ก็บอกไว้อย่างนี้ที่ท่านนบีตอบผู้ซักถามก็ยังไม่พอเพียงตรงนั้นเดี๋ยวหลายท่านบอกว่าเอ๊ะเป็นมุสลิมเพียงปฏิญาณตนมอบใจมอบตัวสู่อัลลอฮ์ทำละหมาดจ่ายซะกาตก็พอแล้วหรือ อันนี้ท่อนแรกของหะดีษซึ่งในขณะที่เกิดซักถามนั้นบัญญัติเรื่อง การบวชการทำฮัจญ์ยังมาไม่ถึงนะครับก็มาที่หะดีษบทนี้นะครับซึ่ง เป็นหะดีษของคอลิดบินมะดาน รายงานจากอบีฮุรอยเราะห์กอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าหะดีษบทนี้ครบถ้วนกว่าหะดีษบทแรก ซึ่งอันที่กล่าวบทแรกนั้นเป็นเบื้องต้นอันนี้ก็เบื้อง ต่อมาที่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่นบีพูดว่าอินนะลิลอิสลาม สำหรับอิสลามนั้นสุวันวะมานารอน สุวรรณก็มี เหมือนกับรั้ว รอบขอบชิด วะมานารอน มีสัญลักษณ์ บอกทางเส้น แบ่งทางกะมานาริตอริกเหมือนกับที่มีอยู่บนท้องถนนเห็นไหมครับอิสลามไม่ใช่มืดอิสลามไม่ใช่ว่า จะเดินไปทางไหนก็ได้ มันมีขอบทางกำกับ ถ้าหลุดออกขอบทางไปแล้วก็ตกทางแล้วทางนี้คือทางของอิสลาม แล้วก็ สัญญาณที่บอกบน ช่องเดินนั้น ไม่ว่าจะเดินเท้าหรือเดินรถนะครับก็มีเส้นแบ่งของถนนนะครับ เส้นทึบ ยาวตลอดก็ห้ามเบี่ยงยกเว้น ว่า มีช่วง ที่อนุญาตเอาเส้นปรุ ไม่ทึบ ยิ่งเส้นคู่ตรงทางโค้งทึบทั้งคู่คนขับรถก็รู้เลยว่าอย่าออกนอกเส้นทางเป็นอันขาดเอามีเส้นทึบกับเส้นคู่ เส้น ทึบอยู่นอกเส้นปรุอยู่ในเส้นปรุอยู่นอกเส้นทึบอยู่ในก็มีโค้ดเฉพาะผู้ขับรถจะรู้ได้อย่างดี มีทางม้าลายมีป้ายรูปสัตว์ก็เป็นสัญลักษณ์ทั้งหมดนั้นเพื่อความ ปลอดภัยของคนสัญจรบนท้องถนนนะครับ มินดาลิก ดังกล่าวมานั้นก็คือ ใน สุวรรณวามานารอนของอิสลามที่เป็นขอบ รั้วหรือเป็นสัญญาณบอกนั่นก็คืออันตะบุดัลลอฮ์วะลาตุชริกุบิฮิชัยอัน จะต้องไม่ตั้งภาคีกับอัลลอฮ์ จะต้องไม่ มีจิตใจไปผูกพันอยู่กับอื่นจากอัลลอฮ์มากกว่าอัลลอฮ์หรือเท่ากับอัลลอฮ์ไม่ได้นะครับแต่ผูกพันตัวเองว่าต้องปกป้องคุ้มครองให้พ้นภัยผูกพันอยู่กับทรัพย์สินลูกหลานญาติพี่น้องผู้ใกล้ชิด ก็ได้ไม่ได้ห้ามแต่อย่ามากกว่าอัลลอฮ์ วัดได้ยังไงละมากหรือน้อยก็หมายถึงว่าทรัพย์สิน พี่น้องลูกหลานสามีภรรยาถ้าผูกพันอยู่กับพวกเขาก็ช่วยปกป้องพ้นภัยอันตรายรักษาดูแลได้แต่รักษาดูแลจนกระทั่งไม่ได้ไปให้เวลากับงานของอัลลอฮ์ที่สั่งมาให้ทำแสดงว่าลำเอียงมาในเรื่องของญาติพี่น้องทรัพย์สินใหญ่กว่าอัลลอฮ์ตรงนี้แหละครับจะเป็นการบกพร่องแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามข้อบ่งชี้ของอิสลามนะครับอันตะบุดัลลอฮะวะลาตุชริกุบิฮิชัยอัน วะตุกีมัสศอลาห์ต้องดำรงการละหมาดอันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้ตามอิสลามวะตุตียซะกาต จ่ายซะกาตเมื่อถึงกำหนดหรือมีพิกัดมีรอบปีเข้ามานะครับในทรัพย์สินนะครับวะตะซูมารอมฎอนแล้วก็มีความสามารถในเดือนรอมฎอนที่จะถือศีลอดว่าอัลอัมรุบิลมารูฟวันนะฮยีอานิลมุงกัรอันนี้ก็แถมท้ายนะครับซึ่ง การสั่งสอนกันในเรื่องถูกต้องในเรื่องคุณธรรมนี่ต้องทำนะครับเพราะผู้คนนั้นต้องการกระตุ้นต้องการเตือนต้องการย้ำนะครับ ซักกิรฟะอินนะซิกรอตัมฟะอุลมุมินีนซักกิรฟะอินนะอัซซิกรอตัมฟะอุลมุมินีน ซักกิรฟะอินนะฟะอะติซิกรอให้เตือนเถอะ หากว่าการเตือนนั้นมันจะเกิดประโยชน์ก็กล่าวเตือนกล่าวสอนกล่าวบอกอัดดีนุนนะซีฮะห์ให้เตือนกันให้บอกกันด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ การเตือนนั้นจะเป็นประโยชน์มากกับผู้ที่ศรัทธาเช่นเดียวกัน เตือนให้รู้ในเรื่องของคุณธรรม ก็ ปรามกันด้วยยับยั้งกันด้วยในเรื่องของมุงกัด มุงกัดนี่ก็ตรงข้ามกับคุณธรรมหรือเรื่องที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะสั่งจะสอนก็ต้องแยกให้ออกนะครับเรื่องมะรูฟกับเรื่องมุงกัด ยังแยกไม่ออกเลยไหนเป็นมะรูฟไหนเป็นมุงกัดไหนเป็นดีไหนเป็นชั่วแยกไม่ออกแล้วจะไปสอนได้ยังไงครับเหมือนกับไล่ต้อนคนให้เข้าสู่เราแหละครับไปสู่เราแต่ไม่ได้สอนให้ทำอามัลที่ซอและที่จะทำในสุเหร่ามีอะไรบ้าง ก็สุดท้ายไปนั่งในสุเหร่ากัน ว่างก็สวนเฮฮาในเรื่องไร้สาระ บางที่ก็อาจจะมีแต่ขี้บุหรี่ขี้ใบจากเต็มกระโถนเลยในสุเหร่าด้วยซ้ำอย่างนี้ไม่ใช่มะรูฟแล้วมันจะกลายเป็นเข้าสุเหร่าแล้วไปทำมุงกัดนะครับ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันไม่ใช่อามัลที่ซอและนะครับอามัลที่ซอและสำหรับมัสยิดก็คือการทำอิบาดะห์การละหมาดไม่ว่าจะเป็นละหมาดฟัรดูละหมาดสุนัตหรือการซิกรุลลอฮ์การทบทวนเรื่องศาสนาการ หาความรู้ซึ่งกันและกัน ในที่บ้านของอัลลอฮ์นั้นก็จะเป็นอัลอัมรุบิลมะรูฟวันนะฮยิอานิลมุงกัรเหมือนกับที่ถูกส่งเสริมไว้ในหะดีษบทนี้นะครับ ดังนั้นใครที่ทำได้ก็เท่ากับว่าเป็นผู้ที่ได้ไปแล้วส่วนของความรู้ได้ไปแล้วส่วนของอัลอามาลุสซอและห์นะครับ วันนี้ก็สมควรกับเวลานะครับก็คงต้องจากไปเพียงตรงนี้นะครับก็พบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์ในข่าวต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็ศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลดฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์